ที่เคารพอย่างสูง อำเภอคำม่วงเป็นอำเภอหนึ่งที่มีความโดดเด่นทางวัฒนธรรมประเพณี มีทรัพยากรที่มีคุณค่าทางธรรมชาติที่สามารถต่อยอดพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว เช่นถ้ำทิวผาต่างๆ ไม้กลายเป็นหินบนภูกอแหล่งซากดึกดำบรรพ์ภูน้อย ที่ขุดค้นพบซากไดโนเสาร์ ฉลามน้ำจืดปลานาก้าเต่า อายุประมาณ 150 ล้านปี ส่วนประเพณีวัฒนธรรมที่โดดเด่นทั้งอาหารพื้นบ้านไข่ผำใบหมากไฟ ผ้าไหมแพรวาราชินีแห่งไหม ที่ได้รับความนิยมแพร่หลาย และที่สำคัญประเพณีบุญบั้งไฟที่จัดขึ้นทั่วทั้งอำเภอคำม่วง ประเพณีบุญบั้งไฟของเทศบาลตำบลคำม่วง ได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนราชการภาคเอกชน โดยเฉพาะภาคประชาชนทั้งวัยผู้ใหญ่วัยหนุ่มสาวและเด็กๆร่วมกันแสดงพลังแห่งความสามัคคีจัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นขบวนแห่นางรำการแต่งกายการแสดงให้สวยงามยิ่งใหญ่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของตำบลทุ่งกอเขตเทศบาลตำบลคำม่วง กระผมนายธนกรบุญซ้อนนายอำเภอคำม่วงในนามหัวหน้าส่วนการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชนอำเภอคำม่วงโดยเฉพาะประชาชนชาวเทศบาลตำบลคำม่วงขอต้อนรับและขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมคณะที่ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟของเทศบาลตำบลคำม่วงด้วยความยินดียิ่ง ลำดับต่อไปขอเชิญท่านสิทธิพงศ์โถไข่สอนประธานสภาวัฒนธรรมเทศบาลตำบลคำม่วงกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานลำดับต่อไปเรียนเชิญครับ
กราบเรียน ท่านสนั่น โพธิ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ประธานในพิธี กระผมนายสิทธิพงษ์โตไกสอน ประธาน สภาวัฒนธรรมเทศบาลตำบลคำม่วง ในนามประธาน จัดงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟ ประจำปีพ.ศ. 2568 รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านได้กรุณาสละเวลาเดินทางมาเป็นประธานในพิธี ในวันนี้ เทศบาลตำบลคำม่วง ร่วมกับประชาชนชาวคำม่วง